ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล Hello Asian
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมจานะครับจาก Don't Say No The Series ครับ ในเรื่องรับบทเป็นเลโอครับ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ จาก Don't Say No The Series นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเฟียสนะครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ ในเรื่องรับบทเป็นภพพานครับ
สวัสดีครับ ผมไช้ในเรื่องรับบทเป็นเอกครับ
สวัสดีครับ ผมพุฒิพุทธนัทครับ ในเรื่องรับบทเป็นปลายน้ำครับ
สวัสดีครับ ผมเซ้งนะครับ จาก Don't Say No The Series ในเรื่องรับบทเป็นโทครับ
ดีเลยอ่ะ
พวกเราทั้งหกคนเนี่ยค่ะ ใครที่บทบาทที่ได้รับกับตัวจริงเนี่ยต่างกันมากที่สุด
เอาเป็นเหมือน
ไม่เหมือนเลย
ถ้าเหมือนเนี่ยอันนี้เหมือน
เอาต่างก่อนเพื่อนเอาต่างก่อน
ไม่เหมือนกันก่อนไม่เหมือนที่สุด เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วชี้ไปที่คนนั้นพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม
อะไร พี่พุฒิอะค่ะ
ทุกคนเราเห็นว่าเป็นจาทำไมอาจารย์ยอมรับไหม
คุณจะเถียงเหรอ
รับเถอะ ก็ยอมรับว่าต่างผมว่าพี่พุฒิต่างกว่า
ต่าง
ยอมรับว่าต่าง
อ่
ทำไมอ่าขอสักหนึ่งคนนะคะทำไมถึงบอกว่าต่างกัน ต่างกันยังไงบ้าง
เรื่องคนใกล้ตัวดีกว่า
ทำไมทำไมมองกันขนาดนี้
เอาคนใกล้ตัวดีกว่า
คือเขาจะตัวจริงเขาจะเป็นคนขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยสนุกสนานครับ เป็นคนค่อนข้างแบบเปิด แต่พอในซีรีส์เนี่ยตัวเลโอเขาจะเป็นคนค่อนข้างแบบว่า เก็บ เขาเป็นคนที่จะคิดก่อนว่าตัวเองจะทำอะไรแล้วค่อยทำอะไรเงี้ยครับเขาจะเอาจริงๆจาก็มีความตรงนั้นเหมือนเหมือนเลโอ แต่ว่าจริงๆแล้วมันต่างกันเยอะครับ จะเห็นได้ชัดทุกคนเลยแบบเนี่ยต่าง
แต่ว่าอาจารย์ทำทำแล้วไม่คิดเลย
ฮะเฮ้ยไม่ได้พูดนะ
อะไร
งั้นใครที่ตัวจริงกับในเรื่องเหมือนกันที่สุด
เตรียมทีเลย
เตรียมเลย
หนึ่งสองสาม
คุณยังชี้ใครอีกเหรอ
จะกล้าชี้ใครอีกเหรอ
อันนี้คือแบบว่าเป็นแบบทุกคนรู้แบบว่าใช่เลยยอมรับไหม
ก็ก็ใช่ครับ
จริงๆเราเราไม่แน่ใจว่าเหมือนหรือไม่เหมือนแต่เอ๊ะทำไมเขาเล่นเหมือนจังเลยเล่นแบบดูสมบทบาทเล่นแบบ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูตอนกินข้าวเลยครับไป
อ่า
ในแมสจะมีแบบเปิดไปหมดเลย
อย่าให้ดึงอย่าให้ดึง
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับล้อเล่น
เราก็มารู้กันแล้ว อยากจะรู้ว่าอะไรที่ทำให้เราตกหลุมรักคนคนนั้น
ใครบิดมอเตอร์ไซค์ครับเนี่ย
เร็วตลอด
อะไรเอ่ยที่ทำให้เราตก รักรักแรกพบนั้น
อืม อะไร
อะไรนะอ่ะเอาโอเคเมื่อกี้กระซิบเมื่อกี้เขากระซิบ
ไม่ต้องแย่งกัน
เมื่อกี้เขากระซิบอะไรนะ
อะไรนะเอากันเลยเหรอ
เมื่อไหร่นะใส่นะกระซิบเมื่อไหร่
อ่า
อ่าของผมแล้วกันรักแรกพบของผมเนี่ยน่าจะเกิดจากทัศนคติมั้งครับเหมือนว่าเราได้ได้คุยกันมันเหมือนว่าเราเจอกันปุ๊บมันแค่ first impression เฉยๆแต่พอเราได้คุยกันอย่างเงี้ยเราได้แชร์ทัศนคติกันว่าทัศนคติเขาเป็นไงแบบเราจะรู้สึกว่าว้าวเอออันเนี้ยแหละคือแบบทัศนคติที่เราแบบอยากอยู่ด้วยครับ
อืม
แล้วอย่างนี้อยากอยู่ด้วยไหมครับ
เล่นไป
จบเลย
ขับทั้งคลิปอ่ะเดี๋ยวใครดู
ไปต่อค่ะ
อ่ะผมเรียงอย่างนี้กันอ้าวคุณเหรอเมื่อกี้
กระซิบอีกแล้วอ่ะกระซิบ
เห็นใส่แมสหรือเห็นอ้าปากอยู่เมื่อกี้เอาเลย
เห็นขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเอาจริงของผมรู้สึกว่าเป็น ไม่รู้ว่ามันมันเป็นแบบความรู้สึกแรกแรกเจอเลยถ้าเกิดรู้สึกว่าชอบก็คือชอบเลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันบางทีไม่ตรงสเปคแต่ว่ารู้สึกว่าเจอแล้วรู้สึกใช่ก็คือใช่เหมือนกัน
อืม
ความรู้สึก
ใช่ครับ
ต่อไปค่ะ
อ่ะคุณใช้อะไร
อ้าวไม่ใช่ชอบชอบเล่นมุกอืมแล้วดู
ได้ได้เก็บไว้เล่นอีก
โอเคอ่ะผมแล้วกันนะผมรู้สึกแค่ว่า คือผมรู้สึกชอบก่อนตอนแรกเหมือนกับเฮ้ยคนนี้น่ารักจังเลยคนนี้รู้สึกแบบเห็นแล้วผมชอบ first impression นะครับแล้วหลังจากนั้นคือผมก็เหมือนกับแค่เรียนรู้ครับผมแล้วก็ปรับปรับจูนคือถ้าสมมติผมชอบไปแล้วอ่ะผมจะไม่แบบว่าแบบ say no ที่หลัง
อืม
ผมจะรู้สึกว่าผมอะจะพยายามปรับเข้าไปหาเขาถ้าอะไรมันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยรถขับไปครับ
เดี๋ยวรถขับเยอะแล้วเล่น
อืมประมาณนั้นครับผม
โอเคค่ะมาใครต่อเลย
ใช่ไหม
เอาผมเหรอ ถ้าถ้าเป็นเจมส์เจมว่าของเจมส์น่าจะคล้ายๆกับจามากกว่าเพราะรู้สึกว่าถ้าเราจะถ้าจะตกหลุมรักใครเนี่ยมันจะเกิดจากเวลาเราได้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 คุยได้แชร์อะไรกันแล้วอะไรอย่างนี้มากกว่าครับอืมครับผม
ไม่มีใครกล้าอื่น
อ่ะถ้า
อื่นไม่ได้แล้ว
ถ้าของผมอ่ะผมรู้สึกว่า
เป็นหนึ่งนะแลกเทียนไหม
ถ้าของผมผมรู้สึกว่าตกหลุมรักจากการใช้ชีวิตแบบความเรียบง่ายมากกว่าเวลาเจอใครที่แบบว่ามีความแบบเรียบง่ายเป็นกันเองเงี้ยมันจะแบบดูเข้าถึงง่ายอะไรพวกนี้มากกว่า
อืมไม่คันแล้วไม่คัน
ไหนคนนี้ยังไงครับยังไง
เออ ก็ยังยังยัง ถ้าของผมนะครับผมก็มองว่าเราสามารถยิ้มกับมันได้แม้กระทั่งเรื่องเล็กน้อยอะไรเงี้ยผมว่าเราอันนี้น่าจะเรียกว่าเรียกว่าการแบบรักแรกพบหรือว่าเรียกว่าความหลงรักมากกว่าเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ตัวครับว่าเราหลงรักสิ่งนั้นไปแล้วอะไรเงี้ยครับถ้าอะไรมันทำให้เรายิ้มได้แม้ว่ามันจะไม่มีเหตุผลมันก็โอเคครับ
บอกเขาปิดถนนกันได้ไหม ผ่านไม่ได้
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราว ของเพื่อนสนิทเนาะที่ขยับความสัมพันธ์จากเพื่อนมาเป็นคนรักอ่าถ้าเกิดว่าเราตกหลุมรักเพื่อนสนิทอะค่ะ เราเลือกสารภาพหรือว่าเก็บไว้
โอ้โห
โอ้โห
เป็นคำถามที่ยากนะ
ทุกคนดูนิ่งไปหมดเลยอะ
อ่ะใครจะเป็นผู้กล้าคนแรก
เป็นผมผมเก็บ
แย่งกันใหญ่เลย
เป็นผมผมเก็บ เพราะว่าความรู้สึกที่ว่ามันจะกลัวเสียเพื่อนนั่นแหละ รู้สึกว่าแบบเออมันเราได้มาเป็นแบบเพื่อนกันแล้วเรารู้จักกันแล้ว ถ้าเกิดบอกไปแล้วมันไม่ใช่มันเสียเพื่อนอะไรแบบนั้นมันไม่คุ้ม
แล้วไม่กลัวเสียโอกาสเหรอ
มันก็ดีกว่าเสียเพื่อนผมว่า
อืม ก็
อันนี้แค่
ถ้า
ค่อยบิด
ถ้าของผมนะครับผมว่าคือคือถ้าสมมติเราชอบจริงๆ เราอาจจะพูดไปก่อน ถ้ามีโอกาสได้พูดอะไรเงี้ยครับผมว่าอย่างน้อยเราได้พูดออกไป มันก็ไม่ทำให้ตัวเราเองเครียดหรืออึดอัดจนเกินไปอะไรเงี้ยครับบางทีการได้บอกไปบางอย่างมันอาจจะรู้สึกดีกว่า เก็บเอาไว้ที่ที่คนแบบตัวเองคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
ไอ้น้อง
ไอ้นอกเลยครับจาน
อันนี้แซวเก่ง
เอ้าจะพูดเหรอเอ้ย
อะไรกระซิบอะไรอีกแล้วเนี่ยกระซิบบ่อยจังเลย
ดูเป็นคนอยากพูดนะ
เออ
นี่เห็นหน้าปาก
เอาเหรอ ไม่ถ้าเป็นผมผมรู้สึกว่า ก็น่าจะเลือกที่จะพูดไปแหละ เพราะว่า อย่างน้อยถ้าเราเก็บไว้เองคนเดียวมันรู้สึกอึดอัดนะเอาจริง อย่างน้อยบอกไปถ้าเขารู้สึกโอเค ก็ดีถ้าสมมติไม่โอเค ก็อาจจะเออกลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ หรือถ้าไม่ได้ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้พูดในสิ่งที่เรารู้สึกออกไปแล้ว
อ่า
อืมขอแก้คำตอบเลยไหมเนี่ย
คราวหลังจะไม่ตอบคนแรกใช่ไหม
ไม่เอาจริงๆถ้าเกิดไม่พูดมันก็การกระทำได้ไงพี่
อ่า
อื
เออแบบไม่ต้องพูดแต่การกระทำออกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละคนลึกซึ้ง
อ่ะคุณจาคุณจา
ถ้าเป็นผมนะวันนี้สองจิตสองใจคำถามเนี้ยแต่เมื่อกี้เซ้งพูดอะไรมาอย่างหนึ่งผมเลยตอบว่าผมขอปิดความรู้สึกไว้แล้วกัน เพราะว่าบางทีการพูดกับการกระทำมันต้องสอดคล้องกันด้วยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเราไม่พูดแต่เราทำให้เขาเห็นว่าเออเราคอยดูแลเอาใจใส่เขานะ สุดท้ายเขาอาจจะเป็นคนพูดกับเราเองก็ได้
เออ
อ่ะถ้าเขาคิดว่าเป็นเพื่อนสนิทอะ
ฮะ
แบบเพื่อนดูแลเพื่อนอย่างเงี้ย
ทำไมต้อง
ฮะ
ถ้าเขาคิดว่าแบบเพื่อนดูแลเพื่อนเฉยๆอะ
อืม
อืมเพื่อนรักกันนะเพื่อนรักไอ้เพื่อนรักเออไอ้เพื่อนรักไอ้เพื่อนรักยังไงอ่ะ
อันนี้อะไรอันนี้เพื่อนปะเนี่ย
ฮะ
ฮะ
อันนี้เพื่อนมาเพื่อนมา
เพื่อนเพื่อนก็อะไรนะถ้าเกิด
ถ้าสมมติเขาคิดว่าแบบเออก็เพื่อนบอกกันหมด
มันจะมีการกระทำที่มันเพื่อนเขาไม่ทำ
คุณทำอะไรคุณทำอะไร
เช่น
เออทำอะไรอ่ะเช่น
บีบ
คุณมันจะคุณจะมาจี้ผมเลยมันเป็นการกระทำแบบ ผมว่าเขารู้อยู่แล้วแหละครับว่าเราอยากจะทำอะไรให้เขาเราตั้งใจจะทำอะไรให้เขาหรือว่าเรามีความรู้สึกอะไรจริงๆให้เขา
อะไรเขารู้ไหม
ถ้าเขาไม่รู้เขาก็ไม่น่าจะรู้
เขารู้ไหม
เขารู้เปล่า
เขารู้ไหมฮะ
ก็ถ้าเราทำเขาเขาอาจจะรู้
เออเดี๋ยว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 
นั่งจ้องตาครับก็ผมคือของผมต้องบอกว่ามันเหมือนมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆอ่ะแบบว่าเคยมีคนถามแล้วหรือว่าเมื่อก่อนเราเราก็รู้สึกอีกแบบตอนนี้รู้สึกอีกแบบตอนนี้รู้สึกว่า เราเราก็อยากจะบอกเขาไป
มอง
กลัวโป๊ะกลัวโป๊ะ จริงๆเราเราก็อยากจะบอกเขาเพราะแบบมันเหมือนแบบถ้าเกิดเราชอบเขามากๆอ่ะมันแบบมันก็เก็บไว้ไม่อยู่อ่ะเราเราคิดว่าถ้าเกิดบอกมัน อย่างที่พี่บอกว่าไม่กลัวเสียดายหรออะไรอย่างเงี้ยผม
ไม่กลัวเสียโอกาส
ใช่ไม่กลัวเสียโอกาสหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ ถ้าถ้าจะเอาก็อาไฟสักตั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้เขาจะรู้ไม่รู้ก็แบบแล้วแต่ครับ
ใช่ไหม
อืม
เฮ้ย
เออรู้ยังรู้ยัง
เป็นคนที่เธอไว้
ลิขสิทธิ์มาแล้วนะ
ครับผมก็สำหรับผมผมว่าผมก็คงบอกเหมือนกันนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าคืออย่างน้อยเราน่าจะแบบสบายขึ้นหรือว่าแบบทำตัวถูกมากขึ้นอะว่าสุดท้ายแล้วเออเราบอกไปแล้วมันจะเป็นในทิศทางไหนอะทั้งคู่อะมันน่าจะแบบว่าแบบทำตัวถูกอะเพราะว่าไม่งั้นอะมันจะเป็นอะไรที่แบบอะไรเนี่ยอะไร
เข้าใจ
เข้าใจขนาดนั้นเลย
แต่คุณเลือกไม่บอกไม่ใช่หรอ
เออ
เรื่องการกระทำไง
อ๋อ
ทำเราเป็นเหมือนกันบางทีเราก็แบบอยากบอกบางทีก็ไม่อยากบอกไง
อืม
ครับผม
ไม่แต่เอาจริงๆถ้าบอกอ่ะมันก็มีเปอร์เซ็นต์ไงแต่ถ้าเกิดไม่บอกก็อยู่เท่าเท่าเดิม
เฮ้ยไม่แน่
อ้าวยังไงอ่ะสรุปคุณบอกหรือคุณไม่บอก
ไม่บอกงงอะเนี่ยเขาพูดจบไป
โอเคคำถามต่อไปก่อนที่น้องๆจะตีกัน ในเรื่องอะค่ะมันมีแบบว่า skinship กันเยอะมาก แล้วก็เหมือนรู้มาว่าน้องเฟิร์สบ้าจี้
ใช่ครับ
ใช่ป่ะคะ มีวิธีแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงบ้าง
ก็มัน
หมายหมายถึงจามีวิธีแก้ปัญหา
อ๋อ ก็จับจนกว่าจะชินนะครับ
โอ้โห
แล้วก็ในคลาสเวิร์กช็อปเนี้ยเขาก็จะมีเวิร์กช็อปเขารู้ว่าเมื่อก่อนเฟิร์สเป็นคนแบบบ้าจี้มากแบบโดนนิดหน่อยก็จี้ไปแล้วแต่เราต้องเขาเรียกว่าต้องเขาเรียกว่าฝึกให้มันชินนะครับใช่ฝึกมาเยอะเหมือนกันนะครับเวิร์กช็อปหลายรอบเหมือนกัน
ชินมือ
ฝึกยังไงครับ
อืม
ฝึกยังไงครับทำให้ดูหน่อยได้ไหม
เฮ้ยตรงไหนที่แบบบ้าจี้ที่สุด
จริงๆมันบ้าหมดมันบ้าหมด
อืม
คือตอนแรกอาจารย์ acting จะถามก่อนว่าแบบคุณแบบโอเคไหมที่แบบว่าจะให้แบบว่าจับส่วนไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็บอกว่าแบบจริงๆเราเป็นคนบ้าจี้คือเราโอเคที่แบบทุกอย่างแต่เราแค่แบบบ้าจี้เวลาโดนจิ้ม ก็เลยแบบต้องมีการแบบว่าอ่ะกอดกันหรือว่าแบบมีการแบบว่าจับกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็น comfort zone ของเราเป็น safe zone อะไรอย่างงี้เรารู้สึกว่าอ่ะมันปลอดภัย
อืม
ตอนนี้กอดอกแล้วพอพูดถึงจี้
ทุกคนมองหมดเลยนะ
อย่า
ก็ผ่านมาได้ด้วยดี
ใช่
ได้ครับ
ค่ะโอเคอ่าน้องๆแต่ละคนอะไลฟ์สไตล์เป็นยังไงบ้าง ชอบทำอะไรกันบ้างในแต่ละวัน
อืม
ไลฟ์สไตล์
อย่าเริ่มเมื่อไหร่
เริ่มตรงฝั่งนี้เหรอ
ฝั่งนั้นเลยฝั่งนั้นเลย
ได้ก่อนอีกแล้วได้ก่อนอีกแล้ว
ประจำวันช่วงนี้ก็จะเล่นเกมออกกำลังกายอะไรพวกนี้มากกว่าครับ
อ๋อไม่ออกกำลังกายด้วย
ใช่ครับ
ก็ทำงานครับ ปกติทำงานประจำ
ไม่อยากตอบ
ใช่ก็เป็นคนทำทำงานตลอดครับ ก็เลยจะอยู่กับงานเยอะกว่าอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้วครับ คือทำงานได้ทุกวัน
อืม
productive มากคนนี้
ยังเหนื่อยอยู่เลย
ว่าไม่ได้เขา
อ่าจริง
ซี อีโอ คุณซี
อื
อี โอ
ม
อ่ะคุณ
ออร่าออร่าออกกันนะเนี่ยฮะ
อ่ะตาคุณตาคุณ
อะไรอ่ะ
คุณ
อ๋อก็ช่วงนี้ก็จะเป็นการเล่นเกม ออกกำลังกายแล้วก็ดูหนังครับดู acting อะไรพวกนี้ด้วย
อืม
ดูดีขึ้นมาปะ
เฮ้ย
ดูดีหล่อเลย
รอเลยอ่ะ
หล่อ
ช่างแตกต่างจากคำถามเมื่อกี้มาก อ่ะ
ก็ของผมนะครับช่วงนี้ก็จะเป็น อาจจะเป็นทำต้นไม้ครับรู้สึกว่าช่วงโควิดอาจจะมีเรื่องเครียดมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกทำต้นไม้ทำให้ใจเย็นลงอะไรสุขภาพจิตโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะเป็นอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ครับของผมก็เป็นเที่ยวถ่ายรูปผมรู้สึกว่าผม ชอบออกไปข้างนอกมันแบบว่ามันกว้างดีอะไรเงี้ยถ้าเกิด
ถ่ายรูปใครคะ
ถ่ายรูปตัวเองครับถ่ายรูปตัวเองจ้าเขาแบบว่าเออผมขอฟ้องหน่อยว่าผมมันไม่ผมมาเอฟต้นไม้เขาไม่ทันนะต้นไม้ที่เขาบอ
อืม
เอฟต้นไม้
กว่าเขาเป็นคน เขาเขาทำต้นไม้อะไรอย่างงี้เป็นงานอดิเรกแล้วเขาก็แบบว่าแบบว่าขายอย่างเงี้ยแล้วแบบมันน่ารักมากเป็นต้นแบบอะไรนะบอนไซเล็กๆแบบว่าเอฟไม่ทันจริงๆครับ
อ๋อ อืม ไม่ทันแล้วทำยังไงคะ
ฮะ
น้องเอฟไม่ทันแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าอ่ะรอก่อนรอรอต่อไป
อ๋อไม่ใช่ธุรกิจครอบครัว
ว้า
เอ้
เฮ้ย
ย เอาอีกแล้วนะ
เอาอีกแล้วนะคุณเล่นผมไปแล้วนะ
ไม่เล่นเกมด้วยเลยนะ
สัมภาษณ์ครั้งนี้จะไม่ต้องใส่สาวคือทุกคนมีสาว
พร้อมพร้อมออนเลย
อ่าเอาฟ้องจบแล้วใช่ไหม
ฟ้องจบแล้วครับว่าไม่ไม่เคยทันเลยครับ
อ่าโอเคนอกจากถ่ายรูปแล้วมีทำอะไรอีกไหมคะ
ก็อาจจะเป็นดูหนังช่วงนี้ผมชอบชอบดูหนังเวลาดึกดูแบบยันเช้าเพราะว่าช่วงนี้ทำ thesis ไปด้วยเพราะว่าจะจบแล้วอย่างเงี้ยก็เปิดหนังค้าง
บิ๊กซีนีมา บิ๊กซีนีมา
กู
คุณรุ่นไหนเนี่ยคุณรุ่นไหนเนี่ย
ตอบ
อ๋อเหรอ
อุ้ยอะไรคือไม่ทัน
ไม่มีแล้วเหรอ
เอ้ยผมไม่รู้จักนะเอา
ไม่ผมไม่ทัน
อะไรมันคืออะไรอ่ะ
จริงๆคืออะไรอ่ะผมไม่คุ้นหูเลย
มันคืออะไรอ่ะ
นะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรครับคุณครับ
เอาพี่เจมส์ว่าไงครับ
เนี่ยเราใส่นิ่งเราใส่เงียบอยู่นะ
โอ้
เราใส่เงียบอยู่นะเนี่ย
อ่าโอเค
ครับผมก็สำหรับเจมส์ไลฟ์สไตล์มันแบบเปลี่ยนไปตามสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมถ้าช่วง
ถ้าเป็นช่วงนี้ล่ะคะ
ถ้าช่วงนี้ก็ ถ้าไม่ได้ถ้าออกไปข้างนอกส่วนใหญ่ก็ไปพอดีว่ามีธุรกิจเล็กๆอยู่อะไรเงี้ยครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะไปไป ไปดูร้านไปทำไปดูที่เอ่อธุรกิจที่เราทำเป็นร้านเอ่อน้ำเต้าหู้ฟิวชั่นครับ
อ่า เป็นเป็นร้านอะไรคะ
ออกเสียงไง
อ๋อ
อยู่ตรงอนุสาวรีย์ชัยนะครับ
ออกเสียง
ฝากร้านเลยฝากร้านเลย
ชื่ออะไร
ฮะ
ค่ะ
เออไออะไรอะไร
อ่าชื่อร้านไอ้เต้าครับ
เอ้
น้ำเต้าหู้ฟิวชั่น
ย
โอ้ยไอ้ตาบ้า
ครับผม ก็เป็นอ่าเป็นเป็นเป็นเครื่องดื่มครับเป็นน้ำเต้า
นะ
ขับรถ
เป็น base น้ำเต้าหู้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็มีหลากหลายเมนูครับอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยก็เลยรับใจช่วงนี้มันก็เลยต้องแบบไปไปดูร้านบ่อยครับผมถ้าออกไปข้างนอกแล้วก็ถ้าได้ว่างๆก็คง
น่ารัก
ไป ไปวัดไปมูไปเก็บสะสมแต้มบุญเอาช่วงนี้
อืม
แต่งั้นแฟนๆก็คือไปสามารถไปเจอน้องเจมส์ได้ที่ร้านเต้าหู้น้ำเต้าหู้ใช่ไหม
<laughs> ครับผม ใช่ครับผมเปิดทุกวันครับ
ร้านร้านชื่ออะไรนะครับ
เวลาอะไรครับเวลาอะไร
เวลาอะไรถึงอะไรครับเนี่ย
เออเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสองทุ่มครับผมก็ไปได้ก็มีเอ่อ
แล้วถ้าซื้อไม่ทันทำไงครับ
ก็รออีกวันหนึ่ง
เดลิเวอรี่ครับ
โอเคใครในที่นี้ที่คุณไม่กล้า say no ด้วย
ที่นี้หมายถึงตรงนี้เหรอ
ใช่ในที่นี้ในเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างนอก อ่ะจ้าครับ
ก็น่าจะเป็นเฟิร์สนะฮะ
ไม่แล้วนะ
ก็
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เลยก็
ผมผมขี้งอนผมนี่ด้วยแหละแบบว่าเป็นคนแบบ ผมเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่าจริงๆแบบ ผม
คิดเล็กคิดน้อยกับจาคนเดียวหรือเปล่า
ทุกคนทุกคนผมเป็นคนชอบชอบเก็บเล็กเก็บน้อยอะไรอย่างเงี้ยพอแบบ เหมือนกับว่าเราเราจะคนอื่นเขาพูดมาเขาอาจจะแบบ พูดปกติแต่ผมจะคิดแบบคิดเป็นเป็นคำๆไปเลยว่าแบบอันนี้หมายถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ่าเริ่มเครียดแล้วเริ่มแบบอะไรอย่างเงี้ย
คิดมาก
ใช่ผมคิดมากเป็นคนแบบเก็บมาคิดอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยไม่กล้า say no ด้วย
ครับ
ต้อง say yes ตลอด
ครับ
ยิ่งแคร์ก็ยิ่งคิดเลยนะ
เออ
say no เขาได้ไง เพราะว่ายังไงเขาก็ง้อเราอยู่แล้ว
เออ
เราเป็นคนสวยครับเราเป็นคนสวยครับเราเป็นคนสวยครับเราก็ต้อง
เหงาเลยน้องชาย
รบกวนตัดต่อรูปมา
ที่นี้ที่เราไม่กล้า say no ด้วย
จริงๆเราเราก็ไม่กล้า say no เขาเหมือนกัน เพราะว่าเรารู้สึกเราเราก็เป็นคนขี้เกรงใจเหมือนกัน บางทีเราก็แบบเฮ้ยเราหรือว่าเราเราคิดมากไปเองนะเขาแบบเข้ามาขนาดนี้แล้วเรา
เข้ามาขนาดนี้แล้ว
หมายถึงว่าเขาอ่า
ปวดคอไหม
ขอเคสแล้วนะ
จ้องขนาดนั้นสิมันเหมือนกับ เหมือนกับว่าเวลา
ในหัวไม่ดีเลย
ไม่ค่อยดีหมายถึงว่าเขาเขาเขาคิดเผื่อเราขนาดนี้นะเอาเป็นเป็นเรื่องของความคิดแล้วกันเราคิดเผื่อเราขนาดนี้แบบเอ้ยเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรขนาดนี้ พอเรามารู้ทีหลังเรารู้สึกว่าเออเราถ้าเรา say no เขามันคงจะรู้สึกรู้สึกแย่ เราก็รู้สึกแย่ตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็แคร์ซึ่งกันและกัน
ใช่ครับผม
ครับผมเออ
ไม่อยู่ไม่อยู่ในนี้อะสิ
ไม่ครับ
ลองลองสมมติว่าเขาอยู่ข้างๆ
อ่ะสมมติว่าเป็นกอนั้นเป็นกอนั้นได้ไหม
ไม่ไงโจทย์คือโจทย์คือ
ข้างหลังพอดี
นั่นไงเขาอยู่ข้างหลังนั่นไง
เฮ้ยอย่าเลยเห็นแล้วก็แหมคิดถึงมึงเอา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 ในนี้ก่อนอันนี้ก่อนเลย
โอเคโอเค
ครับก็ถ้าจริงๆถ้าถ้าถามเจมส์เจมว่าคงคงแบบทุกคนเลยอ่ะเพราะว่าอาจจะด้วยในเนี้ยเจมแบบอ่าเป็นพี่โตสุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพอพอเราเห็นในมุมของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออถ้าเป็นไปได้เราก็ไม่อยากจะปฏิเสธอะไรเขา
ที่สาย spoil นั่นเอง
เดี๋ยววันนี้ไปกินบุฟเฟ่ต์กันนะพี่ เอาไงดีอ่ะ
เอาปฏิปฏิเสธ
ตรงนี้เลยเหรอ
ร้านแรก
ค่ะโอเคค่ะ
จริงๆของเซ้งก็เหมือนพี่เจมส์ว่าทุกคนครับเพราะว่า ทุกคนเป็นกันเองทุกคนเล่นเล่นอะไรกันแบบว่า ได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติมันมีครั้งหนึ่งที่แบบว่าขอหรือแบบพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรา say no มันจะ มันก็รู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่อ่ะพูดไม่ถูกอ่ะ
อืม
นี่ เขินนะ
เอาง่ายๆคือทุกคนอ่ะเขาแบบว่าเป็นเป็นกันเองกับเราหมดเลยเราไม่อยาก say no กับเขาเลยอะไรเงี้ย
ไปเลยโอเค
อืม
จ้ะ
เหมือนกันครับก็จริงๆเราอยู่กันมาตั้งแต่ตอนที่ cast แล้วก็ไป training ด้วยกันอะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ ชะโอ้นานเกินครับแล้วก็มันก็เลยทำให้เราแบบสนิทกันอะไรเงี้ยครับการที่แบบเหมือนได้พูดคุยความสนุกสนานที่เกิดขึ้นมันทำให้มันทำให้แบบความเป็นพี่น้องกันอยู่ในนี้มันเลยแบบ
อืม
ไม่ say no ดีกว่าครับ โอเคเอาเอาเอ้ย
คุยกันเสร็จยังครับ
โอเคอ่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาเอา
เอาเอาเลยเลย
อ่าลอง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 
ผม say no ทุกคนนะครับ
เออ
เขาบอกให้ผมพูด
จบเลย
ไม่กล้า say no กับจา
อ่าใช่ครับอ่ะจริงๆผมก็ทุกคนแหละเพราะว่าผมคล้ายๆเฟิร์สแหละที่แบบเป็นคนขี้เกรงใจคนด้วย ก็เลยแบบเอออะไรที่แบบมันไม่ไม่เกินไปก็ ก็ไม่อยาก say no
โอเคครับ พวกเราอยากทำอะไรในงาน fan meet เอ่ย
อืม
อยากอยากเอ้ยถ้ามี fan meet อยากจะทำนู่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อยากเล่นเกม
หมายถึงว่าเป็นเป็นอะไรครับเป็นหมายถึงเป็น
ถ้ามีแฟน
อยากจะทำอะไร
อยากทำอะไรอยาก
จริงๆเปิดคณะตลกก็น่าสนใจนะ
ใครนำนี่
ผมคงอ่ะผมก่อนละกันคิดออกรู้สึกผมมันเป็นคนที่ชอบแบบความสนุกชอบเสียงหัวเราะเฮฮาอะไรเงี้ยผมอยากแบบ อยากเต้น แต่คือไม่ได้เต้นคนเดียวอยากให้ทุกคนเต้นแบบว่าลงไปเต้นกับทุกคนอะไรเงี้ยผมเป็นคนรั่วๆแล้วชอบเต้น
กับแฟน
ใช่ครับอยากเปิดเพลงแล้วก็ dance กันเลยรุบๆๆๆๆอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกดีครับ
โอเคสาย dance
อ่าสาย dance กลิ้งไปหาม้วน
อะไรเหรอโอ้โห
ไป
ถ้าเป็นถ้าเป็นผมเออผมชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยถ้ามี fan meet อยากอยากร้องเพลงเพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ถ้า ร้องด้วยความที่พอเราชอบร้องเพลงอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเราสามารถที่จะแบบสื่อสารไปทางด้วยด้วยด้วยเสียงเพลงด้วยเนื้อเพลงอ่ะมันเป็นอะไรที่ดูลึกซึ้งแล้วก็แบบเข้าถึงเขาได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ใครตอบเอ่ย
ถ้าผมอะฮะผม
จะสะกิดอีกแล้ว
ก็เห็นกัน
ผมอยากให้เราเป็นวงดนตรีเลยดีกว่า แต่ว่าผมถ้าเกิดผมผมเป็นกีตาร์พี่เจมส์กับเฟิร์สร้องพี่พุฒิระบายงานด้วยการตีกลอง
ผมขอขวด
ไอ้ตีถามมันน่าสนุกดีครับอย่างน้อยใช่มันก็ได้เหมือนกับว่าเราได้การเล่นดนตรีมันเหมือนการ connect กันนะครับ มันยิ่ง connect กันยิ่งกว่าเดิมมันต้องเขาเรียกว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ต้องเชื่อมต่อกัน
อืม
ผมฉีกหน่อยไหมเอาแบบ
อะไรฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พอไม่มั่นใจก็จะเป็นอย่างเงี้ยไม่มั่นใจก็จะเป็นอย่างเงี้ย พลาดไม่ได้เลยตรงเนี้ย ไม่เอาแบบว่านำเต้นอาราบิกอะแล้วเราก็ลงไปเต้นกับแฟนๆข้างล่างอะ
ให้ให้แฟนๆนำเต้น
เอออะไรของคุณเนี่ย
มันถึงให้แฟนๆนำเต้นอาราบิกก่อน
ไม่ใครก็ได้นำสักคนอะแล้วเราก็ไปเต้นกับแฟนๆข้างล่าง
อ่า
ทำไมต้องเป็นผม
อ่ะแล้วมันต่างจากที่เขาชวนเต้นยังไง ต่างจากที่เขาชวนเต้นไง
เดี๋ยวผมนำเองก็ได้แล้วไปเต้นกับแฟนคลับข้างล่าง
โอเค
ไม่แล้วมันมันต่างกันยังไงกับ
เอาเปลี่ยนคนดีกว่าครับ ทำไมขยี้จังเลย
อย่าล้มอย่าล้มเละเลย
เออพี่พุทธ
อ๋อเหรอก็ คือไม่ไม่ไม่เคยได้มีโอกาสอย่างนั้นนะครับ ก็ถ้าถ้าเราสามารถทำอะไรได้ แสดงได้ร้องเพลงได้ หรือมันมีโอกาสให้เราได้ไปโชว์ความสามารถอะไร เราก็พยายามจะไปทำให้ครับ
เลือกมาสักอย่าง
ทำอะไรดีอะครับ
ทำกับข้าวให้
เอ่อทำอาหารให้กินไหมทำอาหารทำอาหารให้กินอะไรเงี้ยครับ
เป็นเชฟ
แล้วก็ ใช่ครับ อ่า
เอาไม่ได้นะตู้
ตลกทั้งคลิปอ่ะ
แต่ว่าตกลงเชื่อได้
เออ
ถามว่าพี่เขาได้อะไรบ้างตอนเนี้ย
ลองบอกแฟนๆสิว่าทำไมถึงห้ามพลาดดู อี พี ที่เหลือต่อจากนี้
อืม
ขายของเลย
ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าผมพูดมาตลอดเลยว่า อย่าพลาดแม้แต่ อี พี เดียวเพราะว่าคนหลาย ๆ คนเนี่ยหลาย ๆ แฟนๆเนี่ยก็จะคิดว่าเฮ้ย อี พี พี ก็อยู่ท้ายๆเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวไม่ต้องไปดูตอนแรก ๆหรอกผมอยากจะบอกว่าตอนแรก ๆ เนี่ยแหละครับตัวที่แบบว่ามีจุดพีคเล็ก ๆ น้อยๆที่ซ่อนไว้ บางอันพีคเยอะพีคน้อยเนี่ยอยากให้แฟนๆเนี่ยติดตามทุก อี พี เลยเพราะว่า ไม่อยากให้พลาดจริงๆอันนี้ที่คิดว่าที่คิดว่ากลัว spoil
อ่า
ใช่เราก็จะได้เห็นหลาย ๆ เราก็จะได้เห็นหลาย ๆ มุมด้วยทุก อี พี ที่ผ่านมา อี พี หน้าเป็น อี พี เก้าใช่ไหมครับเราจะเห็นมุมครอบครัวที่มากขึ้น มุมเพื่อนที่มากขึ้นหลายๆอย่างมันเข้มข้นขึ้นมากแน่นอนครับ
โอเคค่ะเติร์ดต่อเลยค่ะ
ก็จริงๆจะต้องบอกก่อนว่าจริงๆที่อยากให้ดูทุก อี พี เพราะว่ามันเหมือนกับว่าทุกๆ อี พี มันจะมีปมของมัน แล้วมันจะแก้ไปทุกๆ อี พี แก้ปมไปเรื่อยๆฉะนั้นผมคิดว่ามันก็ไม่ควรพลาดจริงๆครับงั้นเราก็จะไม่รู้ว่าปมที่แล้วมันคืออะไรแล้วคือจริงๆพอพอมันมีปมปุ๊บมันจะทำให้เนื้อเรื่องมันเดินต่อไปได้อย่าง smooth แล้วก็มีอะไรครับผมก็อยากให้รอติดตาม อี พี ต่อไปว่ามันจะเป็นปมไหนแล้วมันจะแก้ยังไงครับผม
ก็คือจะมีปมไปจนถึง อี พี สุดท้าย
ใช่จริงๆมันมันมีปมตลอดจริงๆนะครับมันเหมือนแค่อ่ะอย่าง อี พี หนึ่งกับสองอาจจะเป็นแค่เปิดหัวเรื่องแล้วก็ปูพื้นว่าตัวละครทุกตัวเป็นยังไงมายังไงอะไรเงี้ยครับที่เหลือก็จะเป็นมีปมแล้วครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ผมนี่หัวเช็ดเท้า
สองคนเขาไปคุยกัน
ปม
พี่เยอะพี่น้อย ถ้าพี่เยอะจะเป็นไง
เผ็ด
อ่า
ก็ยังไม่
<laughs>
ตอนแรกสงสารพี่เจมส์
สงสารเถอะวันนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลย
มึงสงสารคนกลางด้วย
คอเคแล้วเนี่ย
ครับผมก็อย่างอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันตั้งแต่ อี พี ที่ผ่านๆมา ก็จะเห็นว่ามันเนื้อเรื่องมันเข้มข้นขึ้นเนาะมันพีคขึ้นมันเข้มข้นขึ้นฉะนั้นหลังจากเนี้ยตั้งแต่ อี พี เก้า ไปอ่ะจนจบเชื่อว่ามันยัง เข้มข้นแล้วก็สนุกอีกมากมาย ทั้งในคู่ของเอ่อเลโอเฟียสเองหรือว่า คนดูเดามีไมวายไม่ออกแน่นอนว่ามีไมวายเขาทำอะไรอยู่ อย่างที่แบบเห็นในแบบเอ่อ teaser ใน trailer ตอนแรกๆอะไรเงี้ยก็ที่เขาตัดต่อมาก็คือ
ตัดหลอกหมด
ตัดแกงตัดหลอกตัดหลอกอะไรเงี้ยครับก็
แต่จริงๆเขาผ่านคือตัวร้าย โอเค
หรือเปล่าก็ต้องไปดู
อีกแล้วนะ
พวกเรากำลังมาเลยนะ
บัตรทุบหลังอีกแล้วนะ
ก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับอืมรับรองว่าต้องต้องติดตามครับเดาไม่ได้แน่นอน
โอเคค่ะ
พูดเรากำลังมาแต่วันนี้
ไม่มา
ไปกอก่อนไปก่อนก็ยาก
อ่ะคุณคุณคุณ
เออเนี่ยก่อนเลยคนสุดท้ายห้ามพูดซ้ำนะ
จบไปละ
ก็คือ เอาจริงรู้สึกว่ามันเป็นปมความรักที่แบบว่า มันเป็นเรื่องที่แบบเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงอ่ะ
อ่าใช่
ใช่แล้วก็แบบว่าอยากให้ดู เพราะว่าการคลี่ปมแต่ละปมอ่ะก็คือ ก็คือยังไงครับ
เดี๋ยว
ตาใส ตาตาใสเหมือนกัน
ไม่แต่แต่ว่าแต่ละปมก็คือดูเดือดเหมือนกัน อยากให้ติดตามเพราะว่า มันสนุกมาก อืมพอตันๆก็อย่างนี้แหละ สารภาพเลยครับ
ก็ เอ่อมันเป็นผลงานของของทั้งมีเมวายแล้วก็ของพวกเราทุกคนด้วยครับก็ค่อนข้างใหม่กันทุกคน แล้วก็สิ่งที่อย่างหนึ่งที่คิดว่ามันน่าจะน่าติดตามมากๆก็คือเรื่องของการดำเนินเรื่องต่างๆ แล้วก็ character ของตัวละครที่สามารถบอก content ในนั้นได้ว่าเขาจะมาช่วยแก้อะไรเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยครับรวมรวมไปถึงคุณคิดว่านิยายของพี่เมย์เองเนี่ยก็เขียนออกมาได้ได้น่าลุ้นมากด้วยซ้ำว่าว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องที่มันดูปกติมากๆอย่างเช่นแบบเป็นแฟนกันอยู่แล้ว แล้วทำไมถึงมาต้องมีปัญหาอีกเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับมันมันน่าจะมีความพีคไปเรื่อยๆ ครับ
สุดท้าย
ก็อย่างที่พี่เจมส์บอกว่าอย่าไว้ใจมีไวๆครับ ก็ใน อี พี ต่อๆไปอ่ะทุกคนจะได้ทั้งรอยยิ้มได้ทั้งเสียน้ำตาหรือแบบว่าอะไรทุกๆอย่างมันจะรวมมา หมดเลย ก็คือเป็นซีรีส์ที่มันครบรสมากๆจริงๆอะครับก็อยากให้ทุกคนดูเพราะมันจะพีคไปเรื่อยๆพีคไปเรื่อยๆอีก ครับ
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ